มันมีสินค้าอยู่แล้วกับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับเราสองคนอีกครั้งนะครับ
นะ
จากที่ห่างหายกันไปนานเกือบ 3 เดือน 3เดือนละ
เพราะ ไปไหนไม่ได้เลย
<laughs> เพราะว่า
<laughs> โควิด
ติดโควิดรายการเราก็เลยหยุดไประยะหนึ่งรายการเรารายการอะไรก็รู้ครับเป็นรายการที่เอาเรื่องที่มีสาระที่เรื่องใกล้ตัวมาคุยกัน
รายการอะไรแล้วนะ รายการอะไรแล้วนะ อ๋อรายการ สนุกสนาน
สนุกสนุกสบายๆนะ
วันนี้เราอยู่ที่
เราอยู่ที่อำเภอสวีครับอยู่ที่วัด
วัด
พระบรมธาตุสวี
โอ้
นะครับ
วันนี้มาไกล
ใช่ วันนี้เรา เอาเรื่องพระธาตุมาคุยดีกว่านะเพราะว่า
เพราะวันไหนมาพระธาตุแล้ว
พระธาตุในเมืองไทยเนี่ยมันก็เป็นตัวแทนของ
ใช่
สัญลักษณ์ของพุทธศาสนา
อืม
แล้วก็พระธาตุในเมืองไทยก็ มีอยู่หลายที่
หลายที่
ครับแต่ว่าเดี๋ยวเราก็เริ่มตะเวนว่าเรามีโอกาสไปจังหวัดไหนแล้วเราก็เอาเรื่องราวมาเล่า
เนาะ
อย่างพระธาตุสวีเนี่ย
พระธาตุ พระธาตุทางภาคใต้เนี่ยมันมีความโบราณ
ครับ
เนาะ
โบราณมาก
คนอาจพอพูดพระธาตุเนี่ยคนอาจจะนิยมไหว้ทางเหนืออีสานกันมากขึ้นเนาะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
ในวัดแนะนำที่ทางใต้
ครับ
ข้อจุดเด่นของพระธาตุสวีนี่เป็นยังไงครับ
ก็เป็นพระธาตุทรงเขาเรียกว่าทรงระฆังคว่ำก็คือคล้ายๆกับพระธาตุของจังหวัดนครศรีธรรมราช
อืม อืม
แต่ว่าขนาดจะเล็กกว่า
เล็กกว่า
แล้วก็ยุคสมัยผมก็ คงอาจจะเป็นยุคสมัยเดียวกัน
อืม
น่าจะเป็นช่วงสมัยนู่นแหละยุคต้นต้นกรุงศรีอยุธยาเพราะว่าถ้าดูตามตำนานแล้วเนี่ย
อืม มีตำนานยังไงบ้างครับ
มีตำนานของพระธาตุสวีเนี่ยก็คือเริ่มจากพระยา ธรรมโศกราช
โอ้
ของเมืองนครศรีธรรมราชในยุคที่เป็นอาณาจักรตามพอลิงอ่ะ
อืม ไปไกลเลยนั่นน่ะ
ใช่ยุคนั้นอ่ะก็คือทางใต้ก็คือเมืองตาพอลิงเนี่ยคือยิ่งใหญ่ขยายอาณาเขตไปถึงดินแดนมลายูข้างบนก็ขยายขึ้นมาขณะที่อยุธยาตรงกับรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าอู่ทอง
อืม อืม
ก็ขยายอาณาเขตเหมือนกันขยายอาณาเขตไปแบบขึ้นไปทางเหนือขึ้นไป
อืม
ทางเขมรแล้วก็ตีลงมาทางใต้
อืม
ปรากฏว่าตามตำนานแล้วว่า พระเจ้า ธรรมโศกราชเนี่ยยกทัพขึ้นไปตีกับ
จากนคร
พระเจ้าอู่ทอง
มาพักที่นี่
ที่บางสะพานที่ประจวบคีรีขันธ์
อ๋อประจวบ
แล้วก็ปรากฏว่ามีการเจรจาสงบศึกกัน
อืม
ก็คือดินแดนข้างบนก็คือเป็นของ กรุงศรี
ของกรุงศรี
แต่ดินแดนข้างล่างก็คือตั้งแต่ตั้ง ลงมาเนี่ย ก็คือเป็นดินแดนอิทธิพลของอาณาจักรตาพอลิงของนครศรีธรรมราช
นคร ตามพอลิงตาม
แล้วก็เป็นสัมพันธมนตรีกัน
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ พระเจ้าศรีธรรมโศกราช ยกทัพ
อืม
กลับมาก็มาพักที่นี่ มาพักอยู่ที่นะเนี่ยตรงนี้บริเวณที่เป็นพระธาตุเนี่ย
อ่า
แล้วปรากฏว่า เห็นกาฝูงหนึ่งบินมาเกาะอยู่ที่ซากเจดีย์ซากปรักหักพัง
อ๋อแสดงว่าเมื่อก่อนก็ต้องรกร้างมาก
ใช่ใช่แล้วก็เลยให้ทหารเนี่ย ทำการขุดดูว่าซากเนี่ย
อืม
มันมีอะไร พอเห็นกามาเกาะอะไรเงี้ย แสดงว่าพระธาตุเนี่ยต้องมีมาก่อนใช่ไหมเพราะว่าตั้งแต่พระ
ใช่ใช่ใช่
ยาเจ้าศรีธรรมโศกราชเนี่ย
อืม
มาปุ๊บแบบมาเจอซากปรักหักพังมันต้องมีมาก่อนแล้ว
เป็น มันมาต้องมาก่อนนั้นแล้ว
แต่ตำนานมันเขียนไว้แค่นี้ไง
ซึ่ง ไม่ได้สืบเข้าไปทาง
ก็ใช่ พอขุดแล้วไปเจอพระอบ
อืม
ก็เลยให้ทหารเปิดพระอบดู พอปุ๊บปรากฏว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุ
สารีริกธาตุอืมนึกว่านางโมลา
นึกว่านางโมลา
ไม่ใช่
ไม่ใช่ถ้านางโมรานี่ <laughs> เดี๋
หรือเป็นเรื่องคนละเรื่องคนละเรื่อง
ยวต่อไปถึงครุฑ
<laughs>
พอเห็นปุ๊บคนในสมัยนั้นอ่ะก็มีความเลื่อมใสในพุทธศาสนา
อืม
อย่างมากเห็นอะไรที่มันเป็นซากปรักหักพังแล้วก็เห็นว่ามันขาดการบูรณะดูแลก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เราในฐานะชาวพุทธเนี่ยเราก็ต้อง
ใช่ อ่า บูรณะ
บูรณะ ก็ ในระหว่างคิดว่ามันต้องมีคนดูแลนะ
อ่า
ในระหว่างที่นั่งคิดนอนคิดกลางคืนแล้วแหละ มีทหารองค์คนคนหนึ่งเดินผ่านมาพอดีไปเรียกมา
เรื่องมาเพื่อ
ชื่อนายเมือง
ในเมือง
ใช่เรียกมาเฮ้ยนายเมือง เดี๋ยวให้ดูแลพระธาตุนี้
อืม
เองยินดีที่จะดูแลไหมนายเมืองก็ครับขอผม ก็ยินดีที่จะดูแลอะไรเงี้ย
อืม
ปรากฏว่าท่านก็สั่งประหารเลยเพื่อให้เป็นวิญญาณเฝ้าอยู่ตรงนี้
โอ้
ก็เลยเป็นที่มาตรงนั้นเขาเรียกศา
ศาลเสื้อเมือง
ลพระเสื้อเมือง
อืม
นะครับอันนี้ก็คือประวัติของที่นี่แต่ว่าตอนแรกไม่ใช่ชื่อสวีนะที่นี่ก็คือเพราะกามันมาบินไงเขาเรียกว่าพระธาตุกาวี
อืม พระกาวี
สถานที่ตรงนี้เขาเรียกกาวี
ก็เลยเพี้ยนเป็นสวี
เรียกไปเรียกมาก็เป็นสวี
อ๋อผมว่า
กลายเป็นสวีวีวี
สวีวีวีไปซะเลยกาวีแสดงว่ากามันวีปีก
ใช่ใช่ วีปีกาวีปีก็มาเกาะไว้
<laughs>
แต่ทีนี้ผมเล่าว่าพระธาตุกาวีเนี่ยเป็นที่นับถือของคนจีนด้วย
อ่า
รู้ว่าเกี่ยวอะไรกับคนจีน
เนี่ยเออแล้วมันเกี่ยวอะไรกันทำไมถึงเป็นคนจีน
คืออย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นความเขาเรียกว่าเป็นความเข้าใจของผมนะ
อืม
เพราะว่าย่าผมเนี่ยเป็นคนสวี
อ่า
แล้ว พ่อของย่าเนี่ยเป็นคนจีนพ้นทะเล
อืม
เขา
โลสำเภามา
จะโลสำเภามาขึ้นท่าที่สวีแสดงว่าโซนนี้คนจีน
อืม
พ้นทะเลอ่ะเขาก็มาขึ้นท่าเยอะคนจีนมาอยู่เยอะก็อาจเป็นไปได้ว่าคนจีนที่ขึ้นมาอยู่ที่นี่ก็คือส่วนใหญ่ก็จะมาทำสวนทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเคารพ
อ่า อืม เคารพตัวพระธาตุนี้ด้วยเพราะพระธาตุก็สากลของพุทธอยู่แล้วนะคือ
พระธาตุที่นี่ ใช่ ใช่ครับ
ระหว่างพระธาตุเนี่ยเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพระธาตุปุ๊บตรงนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์
เนี่ยเห็น พระอาจารย์ที่นี่บอกว่าสามารถสแกน QR code แล้วก็ดูออนไลน์อะไรได้เลยว่ามีกล่องอะไรซึ่งเดี๋ยวก็
ครับ ใช่ คือเสียดายวันนี้เราไม่เปิดเราก็เลยไม่ได้สามารถเอามาเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างแต่เดี๋ยวเราสแกน
QR code แล้วก็ขึ้นตรงนี้แล้วเพราะเขาไม่เปิด อืม ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้ดูตัวอย่างสาขามาให้ดู
ให้ดูตัวอย่าง ใช่ใช่ นะครับเมือง
ก็แสดงว่าชื่อคนทหารที่ชื่อเมืองมันบางไปพ้องกับชื่อเมืองด้วยเนาะเป็นรักษาเมืองแล้วเป็น
ครับ ใช่เป็นพระเสื้อเมือง
ก็กลายเป็นเสื้อเมืองเสื้อเมืองนี่ก็คือก็เป็นตายตัวแล้วก็คือผีที่เฝ้าเมืองเฝ้าอะไรอยู่แล้ว
คน ใช่ดูแลคุ้มครองดูแล
ใช่ ชื่อเป็นมงคลแล้วถ้าเป็นคนโบราณเมื่อก่อนจะอยากชื่อมงคลบ้างไหม
เมืองนี้ใช่ใช่
<laughs> ชื่ออินจันมั่นคงอะไรพวกนี้เพราะรู้สึกว่าคนกลุ่มนี้จะถูก
โอ้ คือมีโอกาสได้รับใช้ชาติสูงอะพอมีอะไรขึ้นมาแล้วเกิดเขาสร้างเมืองใหม่ขึ้นมาแล้วเขาต้องตอกเสาหลักไงทำเสาหลักเมืองก็ถ้าตามตำนานก็เสาหลักเมืองนี่คือต้องเอาคนที่ชื่อดีทั้งหลายเนี่ย
อืม ชื่อมงคลชื่อมงคลไป
อินจันมั่นคงดีสุขศรีสง่างามอะไรเงี้ย
เออใช่
ลงไปแล้วก็ใช้เสากระแทก
อืม
ทุบๆลง
ก็
ให้เป็นส่วนหนึ่ง
ที่นี่ก็ขนาดมีโควิดมีอะไรอยู่เนาะแต่ว่าเขาก็รักษาระยะห่างอะไรกันมาก็ยังมีกลุ่มนักเรียกนักแสวงบุญก็ได้เนาะออกมา
ครับ ก็ยังมีใช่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 
คล้ายๆกับสวดรอบพระธาตุ
ครับเพราะว่ามัน คนไทยเราผูกพันกับพระบรมธาตุทุกที่นะตั้งแต่ท่านครขึ้นมาที่นี่เดี๋ยวก่อนมาที่นี่พระธาตุชยา
อืม อ่า
มีพระธาตุสวี
อ่า
แล้วก็ขึ้นไปก็นครปฐมมั้ง
อ่า อ่า
ใช่ใช่ถ้าเส้นทางลงใต้เท่าที่ผม
อ่าใช่
นึกออกนะก็มีประมาณนี้
อืม
นะครับซึ่งคนไทยเขาก็ ก็คือต้องไหว้พระธาตุเดี๋ยวก็คือเป็นสิ่งเดียวมั้งที่เป็นสัญลักษณ์ของพระเจ้าอ่ะ
ใช่ก็มันก็ได้ถึงองค์พระพุทธองค์จริงๆ
<laughs> ใช่ ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันบ้างพระธาตุกันต่อเนาะเดี๋ยวมีเรื่องอะไรเดี๋ยวตามคลิปต่อไป
ได้ครับ ครับผมวันนี้เราก็ขอลาแค่นี้นะครับ
ตอนนี้ ครับเราคิดถึงทุกคนนะครับอย่าลืมกด Subscribe ติดตามเราบ้างนะครับ
เดี๋ยว กด subscribe ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ